สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เขามาชมคลิปบ่าวเอ๋ครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องทางช่อง YouTube Facebook Fanpage ครับบ่าวเอ๋คนเมืองศรีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอายสกุณาพร เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร และก็ เอฟ ซี บ่าวเอ๋ นำกันแล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ มีคลิปมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ อยากเว้าอยากคุยนะครับ มาทักทายกัน ซึ่งบ่ได้พบกันมาประมาณสองมื้อแล้วนะครับ พี่น้องผมเองก็ติดภารกิจครับบ่ได้อัดคลิปนะครับ มาคุยมาพบพี่น้องเนาะครับ ก็มีเรื่องหลายๆอย่างที่มีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับก็ได้มาคุยกันยามมื้อแลงครับพี่น้องอ่าคุยกันกับบ่าวเอ๋นี่แหละครับในแวดวงหมอลำครับ มื้อนี้นะครับสิมาเว้าในเรื่องของคิวงาน หมอลำเสียงวิหคนะครับนกพงศกรและก็น้องอ๊ะอายสกุณาพร เพิ่นมีคิวไปทำการแสดงอยู่ไส นะครับ ช่วงนี้ครับวันที่สิบเอ็ดนะครับจนไปถึงวันที่สิบสี่ มกราคมหกเจ็ดครับพี่น้อง มาออนทัวร์นะครับในกรุงเทพและกับปริมณฑลครับพี่น้อง คือก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่นกะไปทำการแสดงนะครับ มินิคอนเสิร์ตสไตล์หมอลำซิ่ง งานขึ้นบ้านใหม่ของนางเอกสาว แพรวธิดาเสียงวิหค ดาวจรัสฟ้าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้อง ก็แสดงความยินดีนำสำหรับ พระแพรวธิดานะครับเสียงวิหคก็ขึ้นเป็นนางเอกนะครับจากสาวรอกลายเป็น สาวหวานหวานถูกใจหนุ่มๆครับพี่น้อง เพิ่นกับประสบความสำเร็จครับมีบ้านนะครับขึ้นบ้านเป็นที่เรียบร้อยรถก็มีนะครับเพิ่นก็ซื้อรถป้ายแดงก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละเกิดเกิดกับ ผลสำเร็จนะครับที่เพิ่นตั้งใจเอาไว้แล้วนะครับพี่น้องเอาไปเบิ่งคิวงานนะครับโอ้โหไปทั่วงานนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับสี่มื้อซ้อนๆครับพี่น้องมาออนทัวร์กรุงเทพรอบนี้ครับเอาไปเบิ่งทั้ง วันที่สิบเอ็ดนะครับมกราคมปีหกเจ็ดเพิ่นจะไปเล่นอยู่ไสนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นจะไปทำการแสดงอยู่หน้าร้าน รหัสน้ำตรงข้ามห้างเยสบางพลีอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการก็คือมื้อนี้ครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้อยู่ใกล้เยสบางพลีนะครับอ่าอยู่บางพลีบางเสาธงนะครับกลับไปให้กำลังใจเพิ่นได้ไปให้กำลังใจน้องอายไปให้กำลังใจนกพงศกรไปให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคนะครับหมอลำนะครับ อ่าแดนเซอร์นะครับบุคลากรสุคนนะครับเพิ่นไป ออนทัวร์มื้อนี้มื้อแรกนะครับที่เพิ่นจะไปอยู่ ตรงข้ามห้างเยดบางพลีอำเภอบางเสาธงนะครับจังหวัดสมุทรปราการครับพี่น้องตรงข้ามนาร้านรหัสน้ำครับพี่น้องอ่าอยู่ใกล้ก็ไปกำลังใจเพิ่นก็แล้วกันนะครับ วันที่สิบสองมกราคมครับเพิ่นจะไปทำการแสดงอยู่ตลาดกีบหมูนะครับติดโรงงานโคกถนนเจริญพัฒนาซอยยี่สิบห้า ครับพี่น้อง เออ นี่คือวันที่สิบสองนะครับ อ่าก็ยังอยู่ในกทมอยู่นะครับ เออ แล้วก็ไปอีกในวันที่สิบสามมกราคมหกเจ็ดครับพี่น้องกมสี่สิบห้าตลาดคลองถมต้นพิกุล ก่อนถึงตลาดเล่าวสามร้อยเมตร เข้าซอยศูนย์ซ่อมอีซูซุ วันที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสี่ มกราคมหกเจ็ดครับตลาดเสริมสุขบางบอ อ่านะครับนี่ก็เพิ่นก็ไป ออนทั่วกันนะครับพี่น้อง ก็ไปให้กำลังใจอยู่ใกล้นะครับก็ไปให้กำลังใจเพิ่นก็แล้วกันเนาะครับเนาะพี่น้องเออไปให้กำลังใจหนออายสกุณาพรนะครับเนาะ ตอนนี้ถือว่า แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับให้การต้อนรับตอบรับ support น้องอายสกุณาพรเป็นอย่าง ล้นหลามครับพี่น้องถือว่าน้องอายนี่ ไปแสดงอยู่ไสมีแต่คนเต็มอาญะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นเด็กสิบเอ็ดปีสร้างความมวลความซื่นให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับทุกๆพื้นที่ตอนนี้นะครับ ไปไสก็มีแต่คนเว้าถึงน้องอายสกุณาพรนะครับเด็กน้อยสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะครับความสามารถเพิ่นเนี่ยก็โอ้ยจังแมนเนาะอีหลาอาอายนะครับยิ่งเล่นยิ่งม่วนเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่หลงรักกันไปตามๆกันนะครับหลายๆคนเองก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งจน ดึกๆดื่นๆนะครับตื่นมาเช้าก็ต้องเบิ่งบ่เบิ่งบ่ได้ว่าซั่นว่า นี่แหละครับ น้องอายถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ มีความสามารถมีพรสวรรค์ ในการร้องการรำครับการแสดงตลกเองเพิ่นก็เป็นครับพี่น้อง โอ้ยนี่แหละครับ และน้องเองก็มีน้ำใจมีมนุษยสัมพันธ์เองนะครับนี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์นะครับที่ให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลงหลงนะครับ อ่า หลงไหลนะครับ หลงเสน่ห์หนออายนะครับไปตามๆกันนะครับ ก็เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี มีความสุขนะครับพี่น้องอยู่ใกล้มองใดก็ไปมองหันนะครับเนาะ อืมเพิ่นมาออนทัวร์แล้วนะครับสี่มื้อซ้อนครับอ่าอยู่แถวๆกรุงเทพปริมณฑลแถวสมุทรปราการนั่นแหละครับอ่าพี่น้องนะครับโซนนั่นก็ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวอีสานเฮาไปเฮ็ดงานกันหลายครับพี่น้องถือว่าเป็นย่านอุตสาหกรรมนะครับพี่น้องบ้านเฮา ไปเฮ็ดงานอยู่หั่นหลายครับพี่น้อง นี่แหละครับถือว่า มาปีสี่ปีนี้นะครับสำหรับหมอลำเสียงวิหคนะครับ อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การตอบรับนะครับ มีกระแส ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ครับ ไปเล่นอยู่ไสก็มีแต่คนให้การต้อนรับครับพี่น้องอยากเบิ่งน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพอได้เบิ่งแล้วก็กลับมาโอ้จะแม่นน้อง อ๊ะอายเนาะ มีความน่ารักแท้นะครับแสดงคือยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เออเป็น เบิ่งจังใดก็บ่เบื่อว่าซั่นเนาะ โอ้อ่อนซ่อนแทนพ่อพ่อแม่แม่เนาะที่เพิ่นได้ไปเบิ่งแล้วนะครับ เอ่อผมเองก็ได้ไปเบิ่งอยู่สองเทื่อครับ ก็ยังประทับใจนะครับ อ๊ะอายนะครับอีหลาอ๊ะอายนะครับ แสดง เกินความสามารถอีหลีครับ เกินอายุครับพี่น้อง อ่าพี่น้องก็ลองเข้าไปเบิ่งให้กำลังใจเพิ่นก็แล้วกันนะครับ พี่น้องเนาะ อ่า มื้อนี้ก็สิมา ดึกๆแหน่จักหน่อยนะครับ เอ่อทอติดภารกิจหลายแห่งครับ ไปไสบ่ได้เลยครับ เอ่องาน ราษฎร์งานหลวงนะครับ นะครับ มีภารกิจค่อนข้างจะยุ่งๆอยู่นะครับ พี่น้อง เอ่อก็ช่วงนี้นะครับ อากาศก็ เย็นๆแล้วก็ร้อนๆนะครับก็ให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี รักษาสุขภาพนำเด้อครับเด้อนะครับ เอ่อก็อยู่ ใดหมองใดที่อยู่ใกล้หมอลำก็ไปให้กำลังใจนะครับเข้าไปเบิ่งไปผ่อนคลายเนาะครับบางเทื่อเฮ็ดงานเมื่อยๆเฮาก็อยากได้ผ่อนคลายอยากคลายเครียดนะครับ อยากไปเบิ่งนะครับ อ่าดนตรีหมอลำนะครับดนๆก็สิได้เข้าไปออนทัวร์เทื่อนึงนะครับหลายๆคนก็บ่ได้อยู่บ้านนะครับ ต้องเดินทางนะครับ มาทำงานอยู่เมืองกรุงนะครับ อยู่แถวปริมณฑลนะครับ อ่าตอนนี้หมอหลอกหมอลำเพิ่นกับไปออนทัวร์แล้ว โดยเฉพาะหมอลำเสียงหกนะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ พี่น้องก็อยู่ใกล้หมองใดกับไปให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ตามที่ผมได้เอ่ยมาแล้วนะครับ บอกมาแล้วว่าหันว่าเพิ่นไปแสดงอยู่ไสสี่มือซ้อนๆครับพี่น้อง อ่าถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่เพิ่นมาออนทัวร์นะครับ เขามาทำการแสดงอยู่กทม อยู่ปริมณฑลนะครับ พี่น้องแฟนคลับอยู่ไสกับไปให้กำลังใจก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องอ้ออ่ะก่อนจากลาคลิปนี้ไปก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยนะครับให้อยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คนครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเอ๋นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจบ่าวเอ๋นำก็แล้วกันเนาะครับเนาะพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ